FM 101 ร่วมกับหนังสือพิมพ์ โพสต์ทูเดย์ เสนอ โพสต์ทูเดย์ เรดิโอทอล์ค
โดย Manufacturing Expo 2014 มหกรรมเครื่องจักรและเทคโนโลยีเพื่อการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งคัน 19-22 มิถุนายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี
ย้อนรอยกองทุนน้ำมันซะหน่อยนะคะ
ครับ
คือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยจัดตั้งขึ้นตั้งแต่ 27 มีนาคม 2522 ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อเป็นนกลไกของรัฐในการป้องกันภาวะขาดแคลนน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็เป็นการใช้การรักษาระดับราคาขายปลีกน้ำมันเชื้อเพลิงของประเทศในกรณีน้ำมันในตลาดโลกสูงขึ้นนะคะเพื่อให้เกิดผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจและความเดือดร้อนของประชาชนอย่างน้อยที่สุดคือผู้ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศเนี่ยมีหน้าที่จะต้องส่งเงิน เข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตามอัตราที่คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานกำหนดเอาไว้นะคะปัจจุบันน้ำมันที่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนก็จะมี เบนซิน 95 91 แก๊สโซฮอล์น้ำมันก๊าซน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเตานะคะอัตราส่งเงินเข้ากองทุนก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้และเงินจำนวนนี้คือรายได้ของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศผู้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงที่ ไม่สามารถจะกำหนดราคาเองได้ทีนี้เมื่อราคาน้ำมันเชื้อเพลิงตามตลาดโลกสูงแล้วก็ผันผวนเราก็จะได้รับผลกระทบในส่วนนี้เพราะฉะนั้นบทบาทหน้าที่ของกองทุนน้ำมันคือใช้เป็นกองทุนเพื่อรักษาระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศทีนี้หลังจากปี 2534 ค่ะ รัฐบาลยกเลิกการควบคุมราคาน้ำมันเบนซินดีเซลและน้ำมันก๊าซและน้ำมันเตาก็คือจะเหลือเพียงก๊าซปิโตรเลียมเหลวนะคะที่รัฐยังคงคุมราคาอยู่ก็ทำให้กองทุนเนี่ยลดบทบาทลงเหลือเพียงใช้กองทุนเพื่อรักษาระดับราคาก๊าซปิโตรเลียมไม่ให้สูงกว่าที่รัฐกำหนดบางครั้งก็ใช้เป็นเครื่องมือของรัฐเพื่อเป็นมาตรการจูงใจด้านราคานะคะเช่นกรณีว่ารัฐบาลนั้นมีนโยบายส่งเสริมการใช้เบนซินออกเทน 91 ก็กำหนดอัตราเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเบนซินออกเทน 91 ต่ำกว่าเบนซิน 95 ที่
ครับ
เพื่อให้เกิดส่วนต่างของราคาทั้งสองชนิดให้มากยิ่งขึ้นนะคะคนจะได้หันไปใช้ 91 คือปัจจุบันรัฐเนี่ยได้นำนโยบายด้านการตรึงราคาน้ำมันมาใช้กองทุนก็เลยกลับมามีบทบาทในการ รักษาระดับราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลเช่นเดียวกับช่วงก่อนปี 2534 ครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็นี้ถือว่าเป็นบทบาทหน้าที่หลักของกองทุนน้ำมันคือรักษาระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในประเทศนั่นเองค่ะคุณบากบั่นบุญเลิศค่ะบรรณาธิการข่าวเศรษฐกิจมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณบากบั่น
ครับ
คุณบากบั่นเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณศลินาครับสวัสดีครับคุณวิษณุครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบากบั่น
สวัสดีค่ะ คุณ
มายากจริงในคุณบากบั่นนี่มาแล้ว
ครับ
เออ
ก็สายหลุดไปได้
ต้องอัญเชิญ <laughs> ต้องจุดธูปเลยแล้วปันเนี่ยวันหลังเนี่ย
เออ
แหมมาชวนมาคุยเรื่องน้ำมันหน่อยค่ะวันนี้เห็นเขาว่าจะยุบกองทุนน้ำมันเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคุณบากบั่น
จริงๆถ้าฟังจากข้อมูลจากคุณผานิชนิติทันประภาสนะครับท่านเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ที่มีหนังสือถึงคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยนะ
ครับ
หลักๆของหนังสือเนี่ย ก็คือ ระบุออกไปว่าคำสั่งของนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็คือคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย ที่ลง ตอนนั้นลงวันที่
ตอนนั้นนะ
23 ธันวาคม 2547 ในเรื่องของ
ครับ
การตั้งกองทุนน้ำมัน นะครับในเรื่องของการ
ครับ
ดูแลเรื่องราคาน้ำมันนี่แหละคุณสลินา
ค่ะ
เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ เมื่อคำสั่งนั้นมีการแต่งตั้งไม่ชอบโดยกฎหมาย มีการมอบอำนาจให้กองทุนเนี่ยไปเก็บเงินจากประชาชนเข้ามาเพื่อดูแลราคาน้ำมัน นะครับแล้วก็มีการให้บริษัทน้ำมันส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเนี่ย
ครับ
เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายก็ต้องยกเลิก นี่เป็นประเด็นนะครับ
ครับ
ผู้ตรวจการก็บอกว่าถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยเขาจะร้องศาลปกครองใช่ไหมคุณวิษณุ
ครับใช่ครับ
เขาจะเดินหน้าอย่างนั้นต่อไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องมาดูกันต่อก็คือว่า แล้วปัญหาว่าด้วยเรื่องของกองทุนน้ำมันเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับนี่เป็นประเด็นที่กระทบต่อเราทุกคนเลยนะคุณวิษณุ
ครับคือที่ผ่านมาในเรื่องกองทุนน้ำมันเนี่ยหลายส่วนเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของการเมืองที่จะบิ้วตลอดเวลาว่าถ้าสมมุติว่า จะแก้ปัญหาเรื่องของราคาน้ำมันแพงหรือจะช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะไปเอาเงินจากกองทุนน้ำมันมาโปะอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยคุณบากบั่น มองว่ามัน
สิ่งที่ คุณวิษณุพูดเนี่ยถามว่ามันเป็นความจริงไหมเป็น
ครับ ครับ
ผมยกตัวอย่างนะครับ คุณวิษณุจำได้ไหมคุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรปราศัยที่ผมจำวันที่ได้1 กรกฎาคม
ครับ
เปิดวิสัยทัศน์ 2020 ที่ เรื่องคนไทยหายจนที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
ครับ
บอกว่าหากได้รับ เลือกเป็นรัฐบาลสิ่งแรกที่จะแก้ปัญหา คือแก้ปัญหาค่าครองชีพให้ประชาชน
ครับ
ด้วยการยกเลิกกองทุนน้ำมัน ทำให้น้ำมันเบนซิน 95 เนี่ยลดลงไป 75 บาทต่อลิตร เบนซิน 91 ลดไป 67 บาทต่อลิตร และดีเซลลดไป 2.2 บาทต่อลิตร 2.20 บาทต่อลิตร นี่ประกาศวันนั้น
ครับ
หลังจากนั้นเป็นต้นมาพรรคไทย นะครับ ไม่เคยที่จะไปแตะต้องที่กองทุนน้ำมัน
ครับ
ถามว่าทำไมคุณวิษณุ
ครับ
เพราะกองทุนน้ำมันช่วงนั้นเนี่ยมันมีภาระว่าด้วยเรื่องของการ พูดง่ายคือกองทุนเนี่ยขาดทุนอยู่ และกองทุนจะเนี่ยต้องเก็บเงินเข้ามาและไปอุดหนุนราคาน้ำมันอุดหนุนราคาแก๊ส
ครับ
LPG คือครัวเรือนเนี่ยแหละ
อืมครับ
ถ้ายกเลิกกองทุนน้ำมันและลดการเก็บภาษีแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายกองทุนน้ำมัน
อืม
อันนี้เป็นประเด็นนะ
ครับ
ที่ทำให้พรรคเพื่อไทยและรัฐบาลยิ่งลักษณ์จนปัจจุบันนี้ ไม่ยุบเลิกกองทุนน้ำมันและไม่ยกการเก็บภาษีน้ำมัน
อืม
นะครับสมัยรัฐบาลทักษิณก็เคยทำคุณวิษณุ
ครับ
สมัยรัฐบาลทักษิณเนี่ย ในช่วงที่ยุบสภา นะครับช่วงทักษิณ ปลายทักษิณหนึ่งช่วงทักษิณสองเนี่ย
ครับ
คุณทักษิณเนี่ย ปล่อยให้ราคาน้ำมันเนี่ยลอยขึ้นไปเลย ตอนนั้น
ครับ
นะครับแล้วมาเก็บอีกครั้งหนึ่งช่วงหลัง และพอมาเก็บพอเข้ามาสู่รัฐบาลแล้วก็ประกาศว่าจะทำให้ราคาน้ำมันลดลง แล้วคุณทักษิณก็ดำเนินการทำให้ราคาน้ำมันลดลงโดยการให้กองทุนน้ำมันเนี่ย เข้าไปชดเชยราคาน้ำมันดีเซล นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย มันทำให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยลดลงร่วม3 บาท ทยอยชดเชยจาก60 สตางค์ นะครับทยอยชดเชยเป็น60 สตางค์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะคุณวิษณุตอนนั้นเนี่ย15 เดือนถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
เงินที่เข้าไปดูแล น้ำมันเนี่ย ผ่านกองทุนน้ำมันเนี่ยประมาณร่วมแสนล้านบาท และรัฐบาลคุณพลเอก
อืม
สุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ย นะครับที่เป็นรัฐบาลผ่านการรัฐประหารนี่แหละ
ครับ
เข้ามาแก้ปัญหากองทุนน้ำมันติดลบเกือบแสนล้านบาทเนี่ย แล้วก็ค่อยๆทำให้กองทุนน้ำมันในปัจจุบันเนี่ยดีขึ้น
ครับ
คุณผู้ฟังหลายคนเนี่ยคงสงสัยคุณศลินา
ค่ะ
ว่า แล้วปัจจุบันเนี่ย ราคาน้ำมันเนี่ยที่มีการขายกันจริงๆนะ
ครับราคาจริงๆอ่ะ
เรามีการเสียอะไรบ้าง
อืมครับ
นะครับ ราคาน้ำมันหนึ่งลิตรเนี่ย คุณ วิษณุ
ครับ
เขาเก็บอะไรบ้าง
อืม
พอเขาประกาศราคาน้ำมันหน้าโรงงานเนี่ยนะผมจะไล่เรียงให้เห็น
ครับ
สิ่งแรกที่เขาเก็บคือภาษีสรรพสามิต ภาษีสรรพสามิตเขาก็จะเก็บตามอัตราที่
อืม
วันนี้โพสต์ทูเดย์ก็นำเสนอให้เห็นนะครับ
ครับ
ผมไล่เรียงนะครับ น้ำมันเบนซิน เก็บภาษีสรรพสามิตที่10 บาทต่อลิตร
นี่คือเบนซิน95นะครับ
เป็น 95แก๊สโซฮอล์95คุณวิษณุ
ครับ ครับ
เก็บที่3 บาท 30 สตางค์ต่อลิตร
นะครับ
นะครับ แก๊สโซฮอล์91เก็บที่บาท 20ต่อลิตร
ครับ
น้ำมันดีเซล นะครับ เก็บที่ปัจจุบันเนี่ยเขาลดภาษีให้คุณวิษณุ
ครับ ครับ
0.005 นะครับเก็บภาษีแก๊สโซฮอล์20นะครับอยู่บาทกับ5 สตางค์ ภาษีแก๊สโซฮอล์ E85 ใช้เงินกองทุนเนี่ยไปอุดหนุนอยู่
ครับ
11 บาท 60 สตางค์ โทษทีนะครับ แก๊สโซฮอล์ E20 ก็เช่นเดียวกันโทษทีเมื่อสักครู่ผมพูดผิด แก๊สโซฮอล์ E20 เนี่ย ใช้เงินกองทุนไปอุดหนุนอยู่บาท กับ5 สตางค์ นี่คือสิ่งที่อุดหนุน
ครับ
นะครับ พอเก็บภาษีสรรพสามิตเสร็จ เขาไปเก็บภาษีเทศบาล
ครับ
ภาษีเทศบาลก็ภาษีท้องถิ่นคุณวิษณุ
ครับ
ในฐานะที่ดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลการผลิตในท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็จ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
ก็คือจ่ายเงินเข้ากองทุนเนี้ย นะครับจะมากจะน้อยตามสัดส่วนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้เห็น
ครับ ครับ
ส่วนต่อมาก็คือว่า จ่ายเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน นะครับอันนี้คือ
ครับ
0.25 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
แล้วถึงประกาศเป็นราคาที่ขายณหน้าโรงกลั่น
อืมครับ
พอประกาศราคาขายณหน้าโรงกลั่นแล้วคุณวิษณุ ก็ต้องไปเสียภาษีแวต
อืม
ภาษีมูลค่าเพิ่มจากการขายส่ง
ครับ
นะครับ ก็เป็นราคาขายส่งที่บวกกับแวต
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ผู้ประกอบการค้า ที่เป็น ผู้ประกอบการ ผลิตน้ำมันนั่นแหละหรือผู้ผลิตแล้วก็ขายน้ำมันปลีกกับเราเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นะครับไปบวกค่าการตลาด
อืม
แล้วค่าการตลาดเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนคุณศลินา
อืม
มันก็ประมาณบาท50 2 บาท นะครับประมาณนี้แหละ
ครับ ครับ
นะครับ เมื่อบวกค่าการตลาดแล้ว ก็ไปบวกภาษีมูลค่าเพิ่มของการตลาดเข้าไปอีก นะครับ นี่จึงเป็นราคาขายปลีกที่เราซื้อ คุณศลินา
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่บอกว่าราคามันแพงจากปกติเนี่ยมันมาจากระบบโครงสร้างแบบเนี้ย ไอ้โครงสร้างแบบเนี้ย
อืม
กระทรวงพลังงาน บริษัทปตท.
เขาได้เสนอให้พลอากาศเอกประจินจันทองเนี่ย ไปพิจารณาแล้ว
อ๋อครับ
ว่าเนี่ยโครงสร้างเป็นแบบเนี้ย
ครับ
ถ้าท่านจะ พิจารณาปรับปรุงแก้ไข ก็ไปแก้ไขในสิ่งเนี้ย ถึงจะ จัดการได้
คือถ้ายุบเลิกกองทุนน้ำมันเนี่ยนะครับคุณบากบั่น
ครับ
ราคาที่จะถูกลงทันทีน้ำมันเนี่ยประมาณกี่บาท
จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการประเมินกันว่าสัก10 กว่าบาทคุณวิษณุ
ครับ และสภาวะของกองทุนน้ำมันปัจจุบันมันเป็นยังไงยังเหลืออยู่ประมาณขนาดไหนยังไง
10 กว่าบาท สภาวะ ตอนนี้มันขาดทุนอยู่วันละประมาณ 24-25 ล้านอะ
ครับ
อืม
ประมาณ 7,000 กว่าล้านบาทคุณวิษณุ
อืม
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีผลอย่างมากนะคุณวิษณุ
ครับ
นะครับกองทุนเนี่ยมีรายได้จากการนำส่งเงินของน้ำมัน
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่ากองทุนเนี่ย นะครับต้องเอาเงินจากกองทุนน้ำมันเหล่านี้
ครับ
ไปอุดหนุนแก๊สโซฮอล์ E20 ลิตรละบาท 1 กับ 5 สตางค์
บาท5 สตางค์ฮะ
กองทุนที่เก็บจากน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซิน
ครับ
นะครับแก๊สโซฮอล์91แก๊สโซฮอล์95 ต้องเอาเงินกองทุนเนี่ยไปอุดหนุน
ครับ ครับ
แก๊สโซฮอล์ E85 อยู่ 11 บาท
ครับ ครับ
นะครับและกองทุนน้ำมันนี่แหละ
ครับ
เอาเงินเหล่านี้ ไปอุดหนุนว่าด้วยเรื่องของแก๊ส LPG ในครัวเรือน
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็อีก
ตรงนี้แหละ จะเป็นปัญหา
ตรงนี้เป็นปัญหาแล้วถ้าเอาละภาระจากกองทุนน้ำมันที่จะไปใช้อุดหนุนนะครับในเรื่องของทั้งเรื่องของE20 นะครับหรือ E85 เนี่ยหรือรวมทั้ง ก๊าซ LPG อะไรต่างๆเนี่ยคุณบางบันมองว่าคสช.จะกล้ายุบกองทุนน้ำมันไหม
ครับ
ให้ฟันธงไปเลยอย่างนี้
โอ้นี่เป็น คือข้อเสนอของคุณฐานิชนิติทัณฑ์ประภาสเนี่ยมีข้อเสนอสองอย่างคุณวิษณุ
ครับ ครับ
เปิดทางไว้นะ
ครับ
ไม่ได้ขนาดแบบเอาบ่วงไปรัดคอทีเดียวนะ
ครับ
ข้อเสนอแรกก็คือขอให้ ยุบหรือยกเลิก กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ครับ
และยกเลิก สำนักงานบริหารกองทุนเชื้อเพลิงสบพเนี่ยนะ
ค่ะ
ครับ
ที่ทำหน้าที่จัดเก็บอยู่เนี่ย
ครับ
ยกเลิก ถ้าไม่ยกเลิกหรือไม่ดำเนินการจะร้องให้ศาลปกครอง
ครับ
นะครับข้อที่สอง ก็คือขอให้ปรับปรุงแก้ไข เพราะการตั้งตรงนี้มาไม่ชอบโดยกฎหมายและขัดกับ กฎหมาย
ครับ
คุณบักบานที่ฉันสงสัยนิดนึงคือถ้ามันขัดกับกฎหมายหรือไม่ชอบเนี่ยแล้วทำไม เรื่องนี้ไม่ได้คือทำไมมันปล่อยให้ยาวนานมาได้ขนาดนี้ล่ะคะ
ผมก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าฟังความ ของคุณผานิชและก็คณะผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย เขาบอกว่าเขา ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชน มาตั้งแต่เดือนเมษายน 2556 ขอให้พิจารณาสอบสวนข้อเท็จจริง ในเรื่องของการที่รัฐ เรียกเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง มารวมเข้ากับราคาขายปลีกในท้องตลาด
ครับ
จนทำให้ประชาชนเนี่ยต้องแบกรับภาระราคาน้ำมันที่สูงขึ้น
ครับ
นะครับเขาก็ใช้เวลาตรวจสอบตรงนี้ระยะหนึ่ง
อืมค่ะ
ครับ
นะครับพอตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยจะส่งหนังสือ ว่าผลการสอบแล้วเนี่ย ขัดกับกฎหมายเนี่ยไปให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยพิจารณา แต่เกิดการ รัฐประหารเสียก่อน
อืม
อืมครับ
หนังสือเขาถึงไป ส่งไปถึงมือประธานหัวหน้าคสช.เมื่อวันที่ 26 หรือ 28 พฤษภาคม
อืมก็คือตั้งใจจะทำกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ถ้าดูไล่เลียงช่วงเวลานะ
อืม
มันเป็นแบบนั้น
คือดูเหตุผลนะดูเหตุผลอ่ะ
คุณวิษณุ ทีนี้ ผมตอบคำถามคุณวิษณุนิดหนึ่ง
ครับ
คุณวิษณุถามว่าแล้วคสช.เนี่ย จะกล้าไหม
เพราะว่าตอนนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้
ที่จะยุบกองทุนน้ำมัน
มีกระแสข่าวต่างๆนานาเรียกร้องให้มีการลดราคาน้ำมันลงอะไรต่างๆเนี่ย มันจะไม่ถ้าดูตามนี้มันก็จะไม่มีหนทางที่จะลดราคาน้ำมันลงมาได้ถ้าไม่ยกเลิกกองทุนน้ำมันถูกไหมฮะ ถ้าดูแนวโน้มตามนี้ฉะนั้นเนี่ย
ก็
ก็ต้องดูว่าคสช.เนี่ย จะกล้าไม่กล้าผมเลยให้คุณบากบั่น ลองประเมินดูว่า จะมีหนทางเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ
คือผมไปไล่เลียงวันนี้ไปไล่ดูกองทุนนะคุณวิษณุ
ครับ
ถ้ายกเลิกกองทุน
ครับ
นั่นหมายถึงว่าต้องยกเลิกการอุดหนุน การใช้น้ำมัน E20
ครับ
ยกเลิกการอุดหนุนการใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85
ครับ
และยกเลิกการอุดหนุน ก๊าซ LPG ให้กับครัวเรือน
การ ซึ่ง
ถามว่า
นโยบายเรื่อง
ตัวนี้ มันเท่าไหร่
ครับ ครับ
คุณวิษณุรู้ไหมปีหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ต้องอุดหนุนเลย
ครับ
ต้องใช้เงิน ประมาณ 45,000 ล้านบาท
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็คือรัฐไม่จำเป็นต้องเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันราคาก็ลดลงเองได้
ครับ
ต้องหาเงินไปอุดหนุนตรงนี้
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ก็ฐา
นี่คือทางแก้
นะกองทุนน้ำมันเองก็เห็นว่าติดลบอยู่ด้วย 7,300 ล้านด้วยนะคะอืม
7,300 กว่าล้านบาท
ครับ
คือการยกเลิกเนี่ยมันก็จะทำให้ ราคาเบนซินลดลงก็จริงแต่ว่าดีเซลจะไม่ลดลงมากขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันจะติดลบมากขึ้นยกเว้นเหมือนกันว่าจะมีการปรับ
ครับ
LPG ให้สะท้อนตลาดโลกเพื่อไม่ให้เป็นภาระการชดเชยมากนักอันนี้ต้องถือว่าอยู่ในภาวะวัดใจนะ
จริงๆ จริงๆนะค
ครับ
ุณศลินา
ค่ะ
เราอย่าเป็นอีแอบ
ครับ
รัฐบาลเนี่ยเป็นอีแอบ นะครับอีแอบยังไงคุณวิษณุ
ครับ
ประกาศ ลด ราคา น้ำมันดีเซลลงมาไม่เกินลิตรละ30
ครับ
บาท
ครับคุมเอาไว้คุมเอาไว้ไม่ให้เกินฮะ
นะ คุมไว้ โดยการลดภาษี สรรพสามิตน้ำมันดีเซลลงมาเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือน
ครับ
นะครับ ถามว่าการลดน้ำมันดีเซลเนี่ย ใครได้ประโยชน์ คุณวิษณุตอบผมนี่
ลดน้ำมันก็
เกษตรกรได้ประโยชน์ไหม
ไม่ได้
เกษตรกรทุกรายที่ใช้เครื่องจักร ไปสูบน้ำใช้เครื่องจักรไปไถนาใช้เครื่องจักรไปพรวนดิน
ครับ ครับ
ใช้น้ำมันเบนซิน
ครับ
ถูกไหม
ครับ ดีเซ
ลูกชายของเกษตรกรขนส่งหรือเกษตรกรที่เดินทางขนส่งเขาใช้อะไรเขาใช้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันอะไรเบนซิน
ล ครับ
แล้วลดภาษีดีเซลเนี่ยที่บอกว่าถ้าไม่ลด คนที่มีรายได้เดือดร้อนเนี่ยมันจะเดือดร้อนจริงป่ะ ไม่ใช่ คนที่ได้รับผลประโยชน์จากน้ำมัน ดีเซลที่ลดลงในปัจจุบันเนี่ยคุณสลินา
ค่ะ
ครับ
คือเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
อืม
เพราะใช้น้ำมัน ดีเซลและน้ำมันเตา ในการผลิตถูกป่ะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
รวมถึงคนกลางๆที่พอมีกำลังซื้อที่ใช้ปิกอัพ
ครับ
และโรงงานทั่วไปทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ดีเซลหมด นั่นจึงเป็นที่มาของว่าทำไมต้องไปอุ้มดีเซลแล้วอ้างคนที่มีรายได้น้อยจะเดือดร้อน
ครับ ครับ
ก็คือเป็นต้นทุนของโรงงานอุตสาหกรรม
ทั้งที่ว่ามาดูแลโรงงานไง ต้นทุนโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
อืม
นั่นคืออีแอบอยู่ไง เราถึงบอกว่าถ้ารัฐบาลกล้าที่จะปรับปรุงโครงสร้างเนี่ย แล้วเข้าไปดูแลในรายละเอียดแล้วปล่อยให้กลไกราคามันทำงานนะ
ครับ
แล้วถามประชาชนว่ายอมรับ ได้ไหม กับการที่ราคาน้ำมันเนี่ยค่อยๆถีบตัวมา สู่ความเป็นจริงแต่ต้องควบคุมให้ได้ว่า ต้นทุนที่แท้จริงที่ผู้ประกอบการ อ้างจากอารมณ์กลั่นเนี่ยมันถูกต้องไหม และต้องควบคุมค่าการตลาด ด้วยว่าไม่ให้ ค้ากำไรจากประชาชนจนเกินไป
ครับ
นะครับเขาว่ากันว่าถ้าควบคุมตรงนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาดเนี่ยราคาเนี่ยจะลดลงจากปัจจุบันเนี่ยอย่างต่ำ 2-3 บาทได้ อันนี้ผู้เชี่ยวชาญก็พูดนะก็ยอมรับกันนะ
อืม ครับ
แต่ต้องควบคุมอย่างดีนะถ้าไม่ควบคุมอย่างดีก็ราคาก็ลุ่งเลย
แม้แต่ว่า มาถึงณปัจจุบันอย่างเงี้ยผมดูนะนโยบายประกาศตรึงราคาก๊าซอย่างเงี้ยคือเมื่อเอากองทุนตรงเนี้ยไปโปรด
ครับ
เรื่องก๊าซเรื่องช่วยราคาก๊าซ LPG ก๊าซครัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็ยังมองไม่เห็นว่าถ้าเอายุบกองทุนน้ำมัน จะเอาเงินจากที่ไหนไปชดเชยตรงนั้นนะคุณบางบัน
อืม อืม
คือตอนนี้นโยบายของคสช.เนี่ยก็คือว่าไปตรึงราคาก๊าซนะ
ครับ
ถูกไหมครับเขาตรึงแล้ว เมื่อตรึงแสดงว่าก็ต้อง
สั่งตรึงแล้ว
เมื่อตรึงแสดงว่าก็ต้องหาเงินไป ต้องเอาไปช่วยชดเชย
ไปชดเชย
อย่างนี้โอกาสที่กองทุนน้ำมันยังคงอยู่ก็สูงนี่อย่างนั้นคุณบางบัน
เขาบอกว่าสมัยเดิมเนี่ยมีข้อเสนอนะคุณวิษณุ
ครับ
เป็นข้อเสนอของภาคเอกชน เป็นข้อเสนอของภาคขนส่ง
ครับ
เป็นข้อเสนอของผู้ประกอบการน้ำมันด้วย ออกว่าถ้าใช้นโยบายแบบนี้
ครับ
นะครับคือปล่อยให้ ภาคธุรกิจ เข้ามา แย่งใช้ทรัพยากร ในส่วนของก๊าซครัวเรือนที่รัฐบาลสนับสนุนอยู่เนี่ย
ครับ
จะทำให้ภาระของกองทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ครับ
และเอารัดเอาเปรียบประชาชน
อืม
เพราะมีภาคอุตสาหกรรม ที่ไปทำให้รถตัวเองเนี่ย ไปติดแก๊ส
ครับ
ทำให้คุณวิษณุ ซึ่งเป็นคนใช้รถและพึงใช้น้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์
ครับ
มาใช้แก๊ส LPG ครัวเรือน
ครับ
มาแย่งครัวเรือน
อืม
สิ่งที่ควรทำก็คือว่าควรสนับสนุนเฉพาะภาคครัวเรือน แล้วไป ขึ้นราคาหรือว่าไปจัดระเบียบ ธุรกิจภาคขนส่ง
ครับ
ไม่ให้มาใช้ก๊าซที่รัฐสนับสนุน
อืม
แต่เรื่องแบบนี้ไม่มีการจัดการคุณวิษณุ
ครับ
ผลที่ตามมาก็คือว่าภาคขนส่งเนี่ย มาแย่งใช้แก๊ส LPG จากภาคครัวเรือน
ครับ อืม
และปริมาณการใช้ ในสัดส่วนปัจจุบันเนี่ยเกือบเท่ากันเลยคุณวิษณุ
ครับ นี่ปล่อยกันมาปล่อยกันมาหลายรัฐบาลแล้วครับ
นี่จึงเป็นที่มาของว่า ปล่อยกันมาหลายรัฐบาลถูกไหม
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้กองทุนน้ำมันเนี่ยมีภาระที่ต้องเอาเงินเนี่ย
จนตอนนี้
ไปจ่าย LPG ด้วยไง
ครับ
ก็เลยยุบไม่ได้ถ้าจะปรับโครงสร้างต้องปรับสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ
อืม มีคำถามจากคุณผู้ฟังนะคะส่งมาทาง SMS 4874101 บอกว่ารถบรรทุกที่ขนเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยใช้น้ำมันอะไรคะ
มันมีสองส่วนทั้ง เขาเรียกอะไรนะคุณวิสุทธ์ทั้ง LPG ทั้ง
LPG ได้เป็นส่วนใหญ่ตอนนี้ ปรับมาใช้ LPG
<laughs> แต่เดิมไป NGV ใช่ไหม
จะ
ไป NGV เสร็จแล้วผู้ประกอบการเนี่ย
LPG NGV ครับ
ก็ลดการผลิตลง
ครับ
ก็เลยหันมาใช้ LPG แล้ว LPG ภาคขนส่งคุณตลินนา ตอนนี้เนี่ย จ่ายเงินซื้อ LPG ต่อถังต่อลิตรเนี่ย
ครับ
ถูกกว่าภาคครัวเรือนอีก ถูกกว่าบาท75 ตังค์แล้ว คุณเห็นความเหลื่อมล้ำไหมล่ะ
ครับ
อืม
คือตอนนี้เนี่ย ภาคขนส่งเนี่ยหันมาใช้ก๊าซเยอะจริงๆนะครับจน ผมดูแล้วเนี่ยอัตราอย่างที่คุณบากบั่นพูดไปเนี่ย ก็ไปดูแล้วฮะรถทุกคันนะเวลานี้รถบรรทุกรถอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแน่นอน มีแท่งยาวๆเป็นแท่ง นะครับ
คุณอย่าไปเฉียวเขาเชียวนะ
<laughs> มีอีกความเห็นหนึ่งนะ
ครับ
ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังมากบอกว่าเรื่องราคาแก๊ส LPG เนี่ยต้องแตะเรื่องภาคปิโตรเคมีด้วยสิครับถึงจะเห็นภาพจริงรวมทั้งเรื่องสัมปทานที่ประชาชนได้ประโยชน์น้อยมากนะคะเป็นความคิดเห็นเพิ่มเติมเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะตามกันต่อพร้อมทั้งโพสต์
เราจะตามกันต่อไปครับ
Today ด้วย ขอบคุณมากคุณบากบั่นนะคะ
ครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
FM101 ร่วมกับหนังสือพิมพ์ โพสต์ทูเดย์ เสนอ โพสต์ทูเดย์ เรดิโอทอล์ค
โดย Manufacturing Expo 2014 มหกรรมเครื่องจักรและเทคโนโลยีเพื่อการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ทั้งคัน 19-22 มิถุนายนนี้ ณ ไบเทคบางนา ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี